สวัสดีค่ะ เข้ามากันเร็วมากพี่จ๋า หายไปนานของเพิ่งลงใหม่เมื่อวานนะคะ ขายดีมากจริงคุณพี่ ถ้าเป็นรุ่นเสื้อยืดสาวอวบนะคะ เป็นงานเกรด A อ่ะคุณพี่จ๋ามันจะขายง่าย ถ้ามันใหม่นะคะ โอ้ยสีสดมาก อุ้ยน้องมาครั้งแรกไลฟ์เดียวนะคะ หมด หมดเกลี้ยงเลย น้องทำสถิติมาแล้วนะจ๊ะป้ายนี้ มาไลฟ์เดียวหมดเลย
ล็อตใหม่
อุ้ย ล็อตใหม่ใหม่สดสดคุณพี่จ๋า
สวยเหมือนเดิม
ต้นทุนถูกๆเลยนะคุณพี่นะ
อืมน่ารัก
โอ้ยดูสิป้ายห้อย สดจริงๆ
ว้าย
อย่าง
<laughs> หุยตัวนี้เป็นคอปกลี
โอ้ยล
สีเหีลืองสวยเลย
สีแบบ โอ้ my god
สดเนาะ
อืม
ใหม่แบบเนี้ย
สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยจ้า
ใหม่ๆเลย
เกรด A ใครขายไม่ได้เลิกขายผ้ามือสองไปเลยพี่รุ่นเนี้ย
ใหม่แบบนี้
ไม่มีความรู้ก็ขายได้นะคะถ้าขายเกรด A
นี่ตัวนี้น่ารักว่ะ
สองพันเก้าร้อย
เห็นไหมคะ
ถือว่าไม่แพงนะคะสำหรับเกรด A นี่ผ้าบางขายได้ตลอดทั้งปีไม่มีเอาไม่มีตกรุ่นนะคะพี่สไตล์ไม่แก่ไม่โบ่ราณนะ
โชว์หลังด้วย นี สวยอ่ะ
มัน สองพันเก้าร้อย
อุ้ย
หารประมาณสองร้อยหกสิบตัวประมาณสิบเอ็ดบาทต้นทุนสิบเอ็ดบาทแต่ได้เกรด A อุ้ยดูดิสีดำแต่ก็คือแบบ
เนี่ยมันเป็นเหมือนลูกไม้เออ
มีลูกไม้ลูกไม้ดำสวยๆ
อะไรกันลูก
โอ้ดูดิ
อุ้ยปักนะ
น้องปักคือสีดีนะพี่
งานปัก
เอาอย่างนี้คือช่วงเนี้ยคือหลายๆคนน่ะต้องการอาชีพเสริมนะคะบางคนหยุดวันเสาร์บางคนหยุดวันอาทิตย์นะคะพี่ เอารุ่นนี้ไปขายได้เลยค่ะ รับรองไม่ขาดทุนเพราะว่าผ้าค่อนข้างสะอาดค่อนข้างใหม่แต่ต้องขอคนขายสาวอวบนะคะ
เอช แอนด์ เอ็ม
เห็นเลยเธอเธอ เอช แอนด์ เอ็ม
ผ้านิ่มมาก
เนี่ยดูดิชั้นชั้น ดีไซน์เก๋นะคะ
น่ารักอ่ะ
เอช แอนด์ เอ็ม อีกแล้วจ้า
อืมแบรนด์ไง
แต่มันน่ารักนะ
บางตัวมีแบรนด์คุณพี่แล้วรุ่นนี้เป็นเกรด A เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียจะน้อยนะคะผ้าสีสดผ้าบางไม่หนาเตอะนะคุณพี่ใส่สบายผ้านิ่ม
เนี่ย น่ารักนี่ บางตัวเขาก็มีแบบเออมีลูกเล่นเออบางตัวก็เป็นยืดแบบธรรมดาก็ใส่ได้ตลอด
อุ้ยปัก เทลหนึ่งเทล ต้นทุนประมาณสิบเอ็ดบาทคุณพี่ได้งานเกรด
อย่างเงี้ย
A ขายได้ทั้งลูกนะคะ ไม่พอพี่จ๋าใครรับรีวิวส่งฟรีไปเลย
อุ้ย คอปกน่ารักนะเออ
อุ้ย สีน่ารักสีน่ารักละมุน
เนี่ยเห็นไหม
ลงใหม่ๆสดๆเมื่อวานเลยใครดูไลฟ์ลงของของเรานะคะ
ผ้านิ่ม
เราลงของใหม่ตลอดนะพี่
โซนิกโซนิก ผ้านิ่มผ้าเด้งดึงดึง
แน่น
อืม ผ้าบางเบาใส่สบายสีสด ลูกค้าเอ้ยบอกเลย ขายแค่สามเก้าสามตัวร้อยนี่ก็
อุ้ยเก็บเงินไม่ทันแล
ขายไม่ทันแล้วอืม
้ว
บางคนขายตัวละห้าสิบบาท
อืมห้าเก้าสองตัวร้อยก็ได้นะห
อืมัใช
วหัวอ่ะพี่
่
ต้นทุนสิบเอ็ดบาทขายยังไงก็กำไรนะคะใครกำลังหาอาชีพเสริมอาชีพหลักนะแล้วไม่เคยเล่นผ้ามือสองแนะนำรุ่นนี้เล่นได้ไม่ขาดทุนนะคะ
ใช่มันขายง่าย
ความเสี่ยงต่ำ
อืม มันไม่ต้องอะไรเยอะอ่ะลูกค้ามันขายได้เลยเนี่ยคอวีสวยจัง
ใช่ สมมติ วันนี้พี่เอาไปขายไม่หมดพรุ่งนี้พี่เก็บขายต่อได้นะคะไม่เน่าไม่เสีย
เนี่ยเสื้อยืด
แล้วผ้าดีนะเธอเปื้อนเสียคือจะน้อยมากๆนะคะสำหรับใครเล่นงานเกรด
อืม
A พี่จ๋า อุ้ยดูดิอันนี้เหมือนขอบนะ แต่ขอสาวอวบนะพี่ขายได้ทุกวัยเลยนะไม่ว่าจะวัยรุ่นหรือวัยแบบวัยกลางคนวัยผู้ใหญ่อะไรเงี้ยได้หมด
อืมน่ารัก อุ้ยน่ารักจังตัวนี้
อุ้ยน้องน่ารักมากเลยอ่ะต้นทุนน้องสิบเอ็ดบาทนะคะ
ดิสนีย์เธอตัวนี้
เห็นมิล่ากระตงการ์ตูนตะเกียงแก้วหรือเปล่า
นี่ไงที่อยู่ในเออตะเกียงอะไรตะเกียง
อลาดินอลาดิน
เออน่ารักอ่ะ
เออ พี่ดูสีดิเกรด A สีจะสดแบบเกินหน้าเกินตาจริงๆเนี่ยจะเป็นอย่างนี้เลย
ตัวนี้แฮร์รี่พอตเตอร์
เออเสเอาเซไซส์อวบนะ ยัง
ไอเนี่ย ป้าเนี่ยรออยู่
ป้าอะไร
ป้ากะหรี่ปั๊บอ่ะ
อ๋ออุ้ย
เขาทักมาถามอยู่ว่าจะรีวิวเมื่อไหร่
ชื่ออะไร
ฉันติดดาวเขาไว้อยู่อ่ะ เขาจะเอา อุ้ยสีพาสเทลน่ารัก
บอกป้าก่อน
อุ้ยตัวนี้ฉลุค่ะ
อุ้ยแขกน่ารักมาก
อืม เป็นรูป
จริงๆ อ๋อเจอละ
อืม โอ้โหใหม่ไม่ใหม่ดูสิ
สติกเกอร์ยังอยู่จ้ะ
สติกเกอร์ยังแบบ ป้ายเหรอมีป้ายไหม อืม สะอาดไม่สะอาดลูกค้าลองดูที่ ตัวนี้นะ ลีแล้วดูคอเขาดิอันนี้ไม่ใช่เลอะนะมันเป็นรอยพับนะคะ
ผ้าสีขาว
ผ้าขาวคือสะอาดมาก
เสื้อยีนบางหญิงเราเหลือป้ายอะไร
นกแก้วลงล่าสุด นกแก้วเยอะ
โอเค
จรวดหมดละ กระทิงเหลือลูกนึง
เดี๋ยวหารีวิวเราได้รีวิวโปรไว้ปะ รีวิวไว้อยู่เนาะ
รีวิวไว้ ขายนกแก้วก่อน <laughs> เพิ่งลง เนี่ยน่ารักน่ารักเลย
ไม่แก่นะพี่เห็นไหมใครดูตั้งแต่ต้นพร้อมกันนะคะให้ดูได้ทุกตัวไม่เขินไม่อายเลยคุณพี่เพราะว่าผ้าค่อนข้างสดใหม่นะคะสำหรับงานเกรด A ดูค่ะดูแต่ขอคนขายสาวอวบนะ L เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล สาม เอ็กซ์ แอล นะคะโดยประมาณนะพี่จ๋า สี่ เอ็กซ์ มีเปล่าไม่รู้เนาะ
ไม่ค่อยถึงสี่
ฉันเห็น
เอ็กซ์ เท่าไหร่
ฉันเห็นถึงสามนะ
อืม
สาม เอ็กซ์ ได้อยู่คุณพี่
โอ้สีมันสดมาก
รีวิวไม่อายพูดได้เต็มปากว่าเกรด A ยังเขิน
Boyfriend น่ารักจัง เนี่ยน่ารักนี่
โอ้ยดูดิ
ดูคอดูแขน
ฉลุฉลุมีความฉลุความปักใครรับรีวิวแค่ส่งฟรีให้นะคะพี่ๆไม่ต้องจ่ายค่าขนส่งสำหรับกระสอบรีวิวลูกเดียวเท่านั้นนะคะ แต่กระสอบใหม่คุณพี่โอนแต่ค่าสินค้าค่าขนส่งจ่ายปลายทางได้เลยจ้ะ อุ้ยผ้าใหม่จริง
ผ้านิ่มด้วยผ้าแบบผ้าดีเลยนิ่มมากเลย
ผ้าดี สวัสดีค่ะสาวๆสวัสดีค่ะคุณพี
สวัสดีค่ะอุ้ยตอนนี้ค่อ
เป็นยังไงบ้างพี่จ๋าขายดีไหมช่วงนี้คอคอเหลี่ยมน่ารักมากเลย
โอ้โห ขอบดูดิ
เสื้อคอบน่ารักมาก
น่ารัก
คอตตอนอ่อนไง
สีคือละมุนเนาะเธอ
น่ารักอ่ะเออแบบ
ต้นอ่อน
มัด
ของอะไรนะ
ต้นอ่อนไง
ย้อม
เออเห็นไหมผ้าจะดี
มัดย้อมแบบไม่ได้เลอะนะ มัดย้อม
สีสีดีไซน์ดีไซน์ค่ะ สู้กันหน่อยคุณพี่สวยงามกราบขอบคุณมากค่ะคุณพี่แต่งานดีจริงๆไม่ดูไม่อายเลย
<coughs> เนี่ยดูดิ งานผ้าในห้างอะพี่ผ้าเขาจะแบบนิ่มลื่นใส่สบายไม่สากไม่แข็งนะพี่นะ
เออ มันจะไม่เหมือนผ้าเย็บโหลนะคะ
ใช่
ที่แบบ
นี่ก็ดิสนีย์นี่
ขายแบบมือหนึ่งแต่คือราคาถูกๆอะพี่อันนั้นคือซักไม่กี่รอบคือผ้าจะไปแล้วนะ
โอ้แบบ อุ้ยคือผ้าเด้งดึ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 งเลย
เนี่ย
ไม่เคยคิดว่า
เด้งเลยอะ
เธอที่ใส่ ใส่ชุดแล้ว
ไอชุดดึงดึงอะเออ
ชุดเด้งชุดเด้ง คือผ้านอกเขาจะเป็นผ้าที่ดีเขาใช้วัตถุดิบที่ดีในการผลิตนะคะ
จริง ใช่ เนี่ยคอเขาเรียกคออะไรคอคอคอเหลี่ยมเหรอ
มันก็เลยใส่ได้นาน คุณภาพผ้าค่อนข้างดีกว่าบ้านเราที่สำคัญต้นทุนต่ำกำไรดีมากคุณพี่
ใช่ คือเวลาเราไปขายบางทีอะไปตลาดอะ คนเดินมาจับผ้าพี่เขารู้เลยเออมันนิ่ม
แล้วรู้นะ เออ
ใส่สบายเขาก็กลับมาซื้อเราอีกนะลูกค้า
ใช่
มันก็จะขายได้เรื่อยๆนะจ๊ะ
โอ้โหแม่งเป็นมันเป็นพับพับชั้นๆมาเลยเนาะ
ไม่ก็คือว่ามันเป็นแบบล็อตใหม่ไงมันก็มาแบบนี้เลยไง
โอ้ยดูดิพี่ผ้าแบบ
บางตัวมันเป็นโละ
โลซ็อกเนาะโอ้โหดูดิขึ้นเงาเลยอะเธอตัวเนี้ย
งานโละสต็อกมา S A ไอบางตัวก็เหมือนแบบ หลุดคิวซี
ยังไม่ได้ใส่เออ
หรืออะไรอย่างงี้ไงเห็นปะ
เธอแต่มันแบบเหมือนไม่มีร่องรอยการใส่
ไปคัดไปแยกเอานะคุณพี่
อุ้ยเธอทอมมี่ น่ารักทอมมี่งานปัก
ทอมมี่โอ้ยน้องน่ารักมากเลยอ่ะ
ฉันก็ว่าจะส่งให้พ่ออยู่เดี๋ยวรอเขาได้ร้านก่อน
พ่อขายด้วยเหรอไอ้ผู้หญิงอ่ะเออแต่ก็ขายคู่กับกาปียีนกาปีผ้าได้เลยเนาะ
ไม่ขาดไง อืมเขารอได้ร้านก่อนนี่งานปักอีกแล้วเขาจะ
ปักที่คออุ้ยปักสองตัวเธอแยกให้หน่อย
มีละอุ้ยเธอ เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะ ฉันขอก่อน อุ้ย
อุ้ยเนี่ยแยกทำราคาได้นะถ้าใครแบบเจออะไรอย่างเงี้ยคุณพี่
งานปัก เดี๋ยวแยกไว้ให้
แล้วงานนอกนี่คือปักแบบแม่
แน่นๆเลย
แม่สาว
อุ้ยทอมมี่อีกแล้วอ่ะ
สาวสวยอุ้ยทอมมี่สองตัวแล้วจ้
อันนี้สวยด้วย
อืม
า
ทอมมี่ปัก เดี๋ยวทอมมี่ไว้ให้แคปแล้วกัน คือผ้าใหม่จริงๆโอ้ยสวยอ่ะ
ดูดิผ้าดีอ่ะผ้าดีคือผ้าสดมาก เปื้อนเสียจะน้อยนะคะสำหรับเกรด A ลูกค้าขายได้ทั้งกระสอบอ่ะไม่ขาดทุนแน่นอนค่ะ
โอ้มัดย้อมตัวนี้สวยมากเลยใช่เหรอ ตกแล้วเหรอ ลูกค้า เร็วใครจะเอารับเลยเร็วจ้าฝนมาแล้วจ้าจะหนีฝนแล้วจะหนีแล้ว
สองพันเก้าส่งฟรีนะรีวิวส่งฟรีนะคะ
ฝนตกแล้วพี่เอ้ย
ช่วงนี้ก็ปลายฝนต้นหนาวแล้วพี่สู้กันหน่อยนะคะ
ที่มาช้าไม่ใช่อะไรนะคือฝนมันตั้งเขา
กำลังคาดคะเนอยู่เธอ
เออ โอ้ย
ลูกไม้สีดีมากซาร่า
โอ
ใช่ไหม้
ซาร่าแต่มันเขียนแบบแปลกๆกันแล้วก็เลยไม่รู้แต่ซาร่าจริงแหละ
เออ
ใช่ไหมเธอ
สลาสลา
ซาร่าซาร่าอุ้ยดูดิดิสนีย์ดิสนีย์
<laughs> มิกกี้เมาส์ก็มาจ้าได้ทุกตัวนะลูกค้าใครจะ
คือดี คือดีคือปัง
เอฟ ได้ทุกตัวนะคะ
ดูดิดูดิ ลดลดเก๋ๆ
โอ้ย
ขายไงก็กำไร
สีขาวใหม่มากดู แล้วเป็นลูกไม้ด้วยนะ
ขายดีอ่ะพี่ถ้าเป็นพวกเสื้อยืดอ่ะมันขายได้ทั้งปีมันไม่มีเชยไม่มีตกรุ่นอะไรอย่างนี้นะคะ
ไม่มีเลิกฮิตไม่มีเลิกใส่
เออใครใครก็ใส่เสื้อยืดอ่ะพี่ ลูกเล็กเด็กแดงใส่ได้หมด
ไม่ใช่แบบ เขาเลิกใส่กันแล้วอะไรอย่างนี้ไม่มีนะ
ไม่มีเสื้อยืดเนี่ย
มันใส่ได้ตลอด
แล้วต้นทุนสิบเอ็ดบาทได้งานเกรด A อ่ะ สองพันเก้าร้อย ถือว่าไม่แพงนะคะเนี่ยเห็นไหม
ใช่
สีพื้นแต่ฉลุฉลุนะ
ฉลุฉลุ
อุ้ยแพทเอ้ยดูความดอกสินี่ดอกแข่งกันเลยนะคนขายกับเสื้อเนี่ย
โอ้ยดอก ดอกไม่ว่า
เลือกไม่รู้อะไรดอกกับกัน
ยังใหม่อีกใหม่
โอ้
อุ้ย
เลยอะ
โห
ดูเธอดู
โละมาเลย
สาม เอ็กซ์ แอล
ดูจ้าดูความป้ายห้อยจะแยกออกมาก็ได้เธอ อุ้ย
สดจัดเลย
อุ้ยดูดิ เยอะนะลูกหนึ่งอ่ะสองร้อยหกสิบถึงสองร้อยแปดสิบตัวได้เลยนะคะ
ใช่เปิดร้านได้เลยอ่ะแขวนได้เต็มราวเลยอ่ะ
เป็นเจ้าของกิจการอ่ะเป็นอาเจ้ได้เลยเดี๋ยว
เออ
ไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยรุ่นเนี้ย ใครที่เกียจรีบเปิดขายได้เลย้พี่ดูความใหม่ของเธอ
อู ย มันสดอย่างงี้วะ สดมันใหม่อย่างงี้ละจ๊ะ ก็คือล็อตใหม่แหละ
ไซส์ L จนถึง สาม เอ็กซ์ แอล อาจจะบวกลบนิดหน่อยนะพี่แต่ส่วนใหญ่ไซส์ประมาณนี้แน่นอนค่ะ
ตัวนี้สวยอ่ะแพท
น่ารักเนาะคือมันไม่มีเอาอ่ะคุณพี่
มันเป็นป้ายอะไร
ไม่รู้มัน
น่าจะเอช แอนด์ เอ็ม
ผ้าไม่มีแต่ผ้านิ่มมากเลย
ป้ายแคร์
เนี่ยดูดิ
โอ้ลายเสือว่ะ
แม่เสือสาวพราวเสน่ห์ ไม่อยากเป็นเสือแต่อยากเป็นเหยื่อให้เธอขย้ำแก๊ปจ้า
แก๊ป น่ารักนะ สีพื้นก็ดีมากเออ
แทบจะไม่ซ้ำกันเลยนะ ไม่ซ้ำไม่จำเจนะคุณพี่
ใครได้ลองป้ายนี้ติดใจนะบอกเลย
อุ๊ยไม่
ผ้าใหม่จริงๆใหม่เลย
เอาจริง เราเราขายป้ายไหนคือขายดีแน่นอนพี่
ใช่
ลองเลยแล้วจะติดใจนะคะแล้วพี่จะไม่ไปที่อื่น พี่จะอยู่กับโกดังผ้าสายสองนี่แหละ
จะแบบโอ๊ย ผ้ามันดีขนาดนี้โอนาวีนี่โอนาวี
เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียจะมีบ้างอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติของเสื้อผ้ามือสองแต่จะอยู่ในส่วนที่น้อยมากๆนะคะสำหรับงานเกรด A
แล้ว
อุ้ยดูดิ
detail เขาเก๋เขาหลากหลายเขาแบบไม่เช่
ใช
ย
เขาไม่น่าเบื่อนะ
เออเขาแบบเนี่ยเห็นปะ
detail เขาจะไม่น่าเบื่อนะคะมือสองอะ
เนี่ยดูดิรีดเพชรปะ
ปักปัก
เอาไม่ใช่รีด
เออปักเขาปักปะเธอ
เขาปัก เขาปักเขาปัก
ปักเลยอ่ะเอออุ้ยเลื่อม
อุ้ยสวยๆสีพื้นก็เก๋ใส่ได้ตลอด
เก๋ไก่เก๋ไก่นี่
โอ้เลื่อม
ใส่ไปออกงานกลางคืนได้เลยพี่
โอ้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บวิบวับวิบวับเลยแหละ
โอ้ยเนี่ยสวยนะใส่แล้วขึ้นมาก
โอ้ย ขาวเลยเนาะ
อืมใส่แล้วขับผิวมากเลยอุ้ยน้องสวยจังเลยอ่ะ
โอ้ย เนี่ยสีพื้นก็คือแบบใส่แล้วดูดีเลยอะ ใส่แล้วดูแพงผ้านิ่มมากเลย
ผ้าดีอ่ะผ้าดีเออ
เนี่ยคือผ้าเด้งเหมือนในคลิปอะพี่
เออ
ผ้านิ่มๆเด้งๆอะเออ
เด้งไปใหม่ เด้งเกินไปใหม่อ่ะ
คือนิ่มมาก
เออ
ชอบตรงนี้เดี๋ยวดูดิเธอ
สีพื้นคือสวยเนาะ
คือแบบ เฮ้ย คือใส่ได้แบบ
คือผ้านิ่มมากเลยอ่ะ
นี่ไงพ่อฉันต้องการอยู่พอดีเลย
เนี่ย
เนี่ยสีเขียวที่เธอชอบเนี่ยอะ
สีพื้นอะ
เอาไปอีกตัว
โอ
โอ้ยลูกค้าดูดิดูสีดิสีพาสเทลจริง
้ ย ชอบสีนี้ว่ะแต่ฉันไม่ค่อยได้
ผ้าผ้าละผ้าดูดีมากเลยนะ
ฉันไม่ค่อยได้ใส่เสื้อยืด
จับดูดิโอ้ผ้านิ่มมากอ่ะเธอ อุ้ยขับผิวมากเลยดำขำมาก
โอ้ ขับไปไกลๆ บูลลี่เดี๋ยวฉันจะฟ้อง
แบบ ดำขำอ้อสวยไงขับผิวอะไรอย่างเงี้ย
ฉันฟ้องเลยฉันจะเรียก สิบล้าน
ขับผิวขาว
เนี่ยดูดิ
ขาวออกไป
เขียวมาก
ขาวจนเขียว
ทุกคนเป็นพยานนะ
เป็นพยาธิ
จะไปบุกจะไปแจ้งแล้วจะไปฟ้องแล้ว มันบูลลี่บูลลี่ฉันน่ะเออ
ช่วงนี้ร้อนเงินเนี่ยนะ
ฉันจะเรียกสิบล้านเลย ฉันบอกฉันเจ็บปวดมาก
กับการโดนบูลลี่
จะเอาเยอะหน่อยจะเอาเยอะหน่อยเธอช่วงนี้ ฉันร้อนเงิน ใครร้อนเงินต้องเอาเสื้อผ้าไปขายพี่
อุ้ยดิสนีย์จ้ามิกกี้เมาส์มาทั้งตระกูล
ดิสนีย์
เออ
เอาไปไหนแล้ววะฉันแยกไว้ตรงนี้
นู่น
ฉันนึกว่าเก็บของฉันไปแล้ว
อ๋อเขาลอยเว้ยเธอเขาลอยไป
ก็รอดเราอย่างนี้แหละ
เสร็จยังเหรอ
สุดยอด
ใกล้แล้วนะคะรอ
รู้แล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะแป๊บนึงรอก่อน
สักครู่นะคะ เข้าบ้าน
อุ้ย ใหม่จริงๆเลยเว้ย ใหม่ดูดิ
ใหม่จริงคุณพี่ดูดิ
มาแบบนี้เลยอ่ะเออ
ให้ใกล้ดูทุกตัว คือไม่อาย
โอ้
มาไล่เข้าบ้านลูก
ดีเจซุกฟิก
อุ้ยสวยดิดูคอดูคอเลื่อนลงมาดูคอน้องเห็นไหมน้องเป็นปักนะคะสวย
ดีเจซุกกิ๊ก ดูครับ
โอ้ย
มิกกี้เมาส์ครับ
มิกกี้อีกแล้วจ้า คืองามแท้สาว
รออีกแป๊บเดียวจ้าฉันรีวิวก่อนนะจ้าอย่าเพิ่งตกนะจ้า
ใกล้แล้วนะคะ ใกล้เสร็จแล้วค่ะ อุ้ยดูดิสี พี่สีพื้นก็คือสวยลายก็คือสวยมันมีทั้งพื้นทั้งลายนะคะ
สีพื้นผ้าดี
มันเป็นการดีนะคุณพี่เพราะบางคนชอบพื้นบางคนชอบลายบางคนชอบสีคุมโทน
เนี่ย
บางคนชอบสีสันมีทุกสไตล์ในหนึ่งกระสอบจ้ะ
เนี่ยเห็นปะ
คุ้มมากแม่ สุดคุ้ม คุ้มคุ้มอะไรอย่างนี้เลย
ดิสนีย์อีกแล้วตัวนี้เป็น Lion King
Lion King จ้า
แต่มองไม่เห็น อุ้ยลายพราง
ขอเป็นสาวอวบนะคะพี่จ๋าดูดีสีพื้นแล้วแบบเงาขึ้นเลย โอ้โหเห็นไหมปักปัก
เนี่ย บางตัวก็จะรีดเพชร
เออ
รีดเพชรมั่งปักมั่งนะคะ
ไม่ซ้ำไม่จำเจมีความสนุกสนานในหนึ่งกระสอบนะมีทุกสไตล์เลยพี่
ใช่ มันไม่เบื่อไงแบบ ลูกค้าอาจจะเลือกกันมัน ตรงนี้แหละ
มันพี่เชื่อดิ
มันเลยเทไปเลย
อืม เดี๋ยวเขาจะมีแจกเงินกันคนละครึ่งรีบมาเลยคุณพี่รีบเอาของไปค่ะอุ้ยตัวนี้สวยอ่ะ
แก๊ป
ผู้ดีมาก
ผู้ใหญ่สไตล์ผู้ใหญ่ก็
เอออาเจ้
ชอบอ่ะเออ เนี่ยน้องๆวัยรุ่นก็สีพื้นได้
เจ้ ใส่ไปเก็บ
อุ้ยมันมาแล้ว
ค่าแชร์ที่ตลาดอะไรอย่างงี้
อุ้ยอันนี้เป็นเสื้อวงปะเนี่ย Will be there for you ไม่รู้จักครับไม่รู้จัก <laughs> จากแต่นักร้องไท้ยครับ
โอ ยสวยอ่ะผ้าดีนะผ้าคือดีนะคะ
ก็บอกแล้วว่าผ้าบางผ้านิ่มผ้าเด้ง ผ้าเบาผ้าผิว <laughs> กวักมือเรียกแมวละหนึ่ง
แมวหลังอานจริงๆนะ
ผ้าดีใส่นอนก็นิ่มสบายเลยเนี่ยพี่
นิ่มนุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม
อืม
อุ้ยลายพรางก็หลายตัวเนาะ
ใส่เที่ยวก็ได้
ใส่ได้หมด
ขายได้เออขายดี
คุณพี่ต้นทุนสิบเอ็ดบาท ขายไปห้าเก้าสองตัวร้อยพอเหลือน้ำสองหางๆเยอะๆแล้วก็
อืม ยี่สิบบาทยังไม่ขาดทุนเลยเธอ
สามเก้าสามตัวร้อยแล้วก็ลดหลั่นลงมาก็ได้คุณพี่คือขายได้ขายดีทั้งลูกอยู่แล้วนะคะอุ้ยมิกกี้อีกแล้ว
ดิสนีย์อีกแล้ว
อันนี้รีดเพจ
ไม่การ์ตูนหลายตัวจัง
ใช่
การ์ตูนเยอะการ์ตูนน้อยแล้วแต่ตัวนะคุณพี่ คือเน้นผ้าสะอาดอะรุ่นเนี้ย
เอาไปเลยเธอ สะอาด ยืนหนึ่งยืนหนึ่ง
อุ้ยการ์ตูนเออไม่ต้องเก็บนะการ์ตูนอะ
อุ้ยชอบสีนี้ว่ะ
ส้มอิดสวยนะใส่แล้วดูสวยนะถ้าส้มอิดอะเธอ
โอ้ดูดิ เสื้อยืดนี่มันแบบ
โอ
ใส่ได้ตลอดอยู่แล้ว
้ยลูกสาว
ทำไมปะเนี่ย
ไม่ต้องห่วงเลยว่าจะซื้อไปแล้วแบบขายไม่ออก
ไม่ต้องกลัวขาดทุนนะสำหรับรุ่นนี้คุณพี่
เออ ใครก็ใส่เสื้อยืดกันทั้งนั้นนะคะ
โอ้ย
ซื้อง่ายตัดสินใจง่าย บางคนเลือกเนาะแบบสมมุติ แบบกองสามตัวร้อยนี่ก็เลือกคนละสามตัวสามตัวแล้วพี่บางคนเอาหลายตัวด้วยเออ
โอ้ยสบายมันไปง่าย ช่วงนี้เศรษฐกิจอย่างเงี้ยพี่ขายผ้ามือสองนะรวย ไม่รู้จะขายอะไรเอาไปขายเลยจะรวยค่ะ
ดูสิ เก๋ว่ะโอ้ย มืดจังเลย อย่ากดดันฉัน
เนี่ยดูสีดิพี่ สีสันสดใสนะคะถ้าเป็นเกรด A สีสันสดใสนะคะพี่
สีขาวเธอดูดิ
ขาวคือขาวเลยขาวผ่องบริสุทธิ์ผุดผ่องเลย
ขาวผ่องเป็นยองใย
เออ ผงเสื้อขอบอะไรมีหมด
ดูไม่ยาก ดูเกรด A ดูไม่ยาก
เกรดใช่
ดูสีแดง
สีแดงสดก็คือสด
มันมาแล้วพี่จ๋าช่วยด้วย
มาแล้วแม่จ๋
เหมือนเราสู้กับ
มา
า
มันอยู่
แล้วเลย
เหมือนเรารออยู่
อุ้ยดูสีเขียวดิ
เขาบอกเขาเห็นแล้วว่าใกล้หมดแล้วเขาบอก
จะใส่เต็มแล้วนะเออ
<laughs> เขารอเราบนหัวเราเนี่ย
นั่นแหละดิ
ดำทะมึนอยู่บนหัวฉันเนี่ย
เอาว่าแค่คลิปนึงก็ยัง
เหลืองน่ารักจัง
โชว์ของอ่ะขอโชว์ของหน่อยนะคะ ของดีมีให้โชว์พี่
ของล็อตใหม่ด้วยแหละประเด็น
เออเผื่อใครอยากได้กระสอบนี้นะจ๊ะ
ใครจะซื้อเหมา หลายๆลูก
มาให้ราคาพิเศษนะจ๊ะใครอยากเหมาเหมามาคุณพี่
มีเยอะมีเยอะ ใครไลฟ์สดอ่ะอยากเอาไปทีเยอะๆอุ้ยซี
อุ้ยซี เค
เคเธอ
เย
อุ้ยอุ้ยคือแบรนด์
เควินเควิน
แบรนด์นะสูนะสาว
เควิน
อ่าให้ลูกค้าดูสเปรย์เผื่อใครอยากได้ลูกนี้นะคะ
เอาลูกออนเนี่ย
ถ้าเป็นงานอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยเน้นหัวนะพี่เน้นสะอาด
เควิน แต่ก็มี
เออมีให้ลุ้น
มีก็ดีอะไรเงี้ย
กริบ ตกแล้วจ้าสารยาคุณพี่อยู่ใกล้กันเลยสายสองใกล้แล้วค่ะ
งั้นหนูกลับบ้านไม่ได้ละ ถ้าสั่งระยะตก
สายสองใกล้แล้วค่ะพี่ โอ้ยมิกกี้เมาส์คือคือหลายแท้
พัดอ่ะมาขึ้นมา อืมพอแล้วมั้ง
อืมขอขอดอกไม้หน่อยดิเธอ
นี่ปักปัก
ปักปักอ่ะเออสองตัวหน่อย ให้แล้วขาออกมา ขาขานั้นเออ
ไม่เอาดอกไม้
เดี๋ยวจะวางข้างล่างก็ได้นะเธอ
อืม
เออ
ไม่ไม่เมื่อกี้ดอกอ่ะ เอานี้ดีกว่า
โอ้โหดูความใหม่ ความใหม่ความสติกเกอร์ขอสีดำที่มีปักๆหน่อยเดียวเลย
ไปไหนเราไม่รู้เนี่ย
หรอ
สีดำ
วางกับสีเหลืองไปเลยแพท
ไหนวะ
นั่นน่ะนั่นน่ะเออ
นั่นนั่นน่ะ
โอเคโอเค อู้ยคุณพี่ ใครชอบนะคะ สองพันเก้าร้อย บาทต้นทุนตกประมาณ สิบเอ็ด บาทรีวิวส่งฟรีได้ทุกตัวนะคะกระสอบใหม่หรือใครจะเหมาทักมาค่ะมีราคาน่ารักน่ารักให้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ